เรียก NVDA เมนูไม่ขึ้น บนระบบปฏิบัติการ Windows ทำอย่างไร
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผม โดยปกติเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ NVDA Key NVDA Key นะครับ ก็ปุ่ม Insert นะเป็นหลักอยู่นะครับ ก็ผมกด Insert N
NVDA menu
อ่านี่ครับ NVDA Menu หรือ NVDA Menu แล้วกดลูกศรลง
Preference to sub menu P
แบบนี้แหละครับได้ แต่บางครั้งครับไปตั้งคือคนที่ตั้งให้เขาก็ตั้ง
Desktop
NVDA Keyboard เป็น Desktop ซึ่งแล้วก็ไม่ได้ตั้งให้ NVDA Key เป็น Cap Lock เพิ่มเติม อันนี้หมายความว่าไง เวลาที่ไปซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆมาเนี่ย ปุ่ม Insert ไม่ค่อยเจอ ไม่มี ดังนั้น NVDA นะครับ ก็จะมีความสามารถก็คือตั้งปุ่ม Cap Lock เป็น NVDA Key อีกหนึ่งปุ่ม คราวนี้ผมลองกดปุ่ม Cap Lock ค้างไว้อ้าว
Caps lock Cap Caps lock on Caps lock off Caps lock Caps lock on
อุ้ย ตอนนี้ กดปุ่ม Cap Lock กลายเป็น Cap Lock On
Caps lock off
Cap Lock Off คือกดค้าง Cap กด Cap Lock
Caps lock N N ห้า off ยี่สิบแปด
เออ ไม่ไม่ไม่ขึ้นแล้ว
Caps lock off
เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ไปตั้งค่าให้ปุ่ม Cap Lock เป็น NVDA Key ดังนั้นครับ ถ้าเจออาการเนี้ยเรียก NVDA เมนูไม่ได้ ทำไงล่ะ ก็มีวิธีการนะครับ เพราะก็เป็นคำถามที่เพื่อนๆสมาชิกถามเข้ากันเข้ามา มีการโทรเข้ามาเหมือนกัน เวลาที่ไปให้คนอื่นลง NVDA ให้ก็จะเกิดปัญหานี้นะครับผมก็เบื้องต้นก็ไปที่ System Tray กันก่อนครับใครที่เขาเรียกว่าติดตั้ง System List ไว้ก็กด Insert เอฟ สิบเอ็ด แต่ผมแนะนำนะครับ ให้กดแท็บไปก็ได้ แท็บไปจน Windows M มาก่อน แล้วก็แท็บไปจนเจอ
Start button
แท็บไป
Type here to search button Talk to Cortana button Task view button
แท็บไป แท็บไปครับ แท็บไปครับ
Running application toolbar Microsoft Edge button
อ่าแท็บอีกครั้งหนึ่ง
แปดสิบสาม degrees F T Storm button
อ่า จริงๆก็อยู่ตรงนี้เนาะ
Save
อ่า ขอขออนุญาตนะครับ แท็บไปอีกที
Not Overflow Notification Area toolbar P P A R P button
อ่า เนี่ย แท็บจนมาเจอตัวเมนูนี้นะครับผม Overflow ก็คือ uh, User Promoted Notification Area ตรงนี้นะครับ แต่เพื่อนๆครับบางทีก็งงจริงๆ
Desktop
เอ่อผม Windows M มาที่ Desktop ใหม่นะครับ เราใช้คำสั่งเดิมกันเลยดีกว่าครับ กับคำสั่ง Windows ค้างไว้ แล้วก็ตัว B Bravo Windows B
Notification Shion button
อ่ะ ในกรณีที่คุณไม่ได้ตั้งค่าให้ System Tray โชว์ทุกไอคอนนะครับ อืม ก็จริงๆ ลองกดลูกศรขวาไปหากันก่อน ถ้าไม่มีเดี๋ยวต้องเข้าไปอีกที่หนึ่ง ก็คือตรงนี้แหละจริงตรงนี้แหละที่เราอยู่เนี่ย Windows B มาที่ Notification Area แล้วนะครับ ให้กดลูกศรขวาไปหา NVDA กันครับ
User Promoted Notification Area Toolbar of Studio is U
อ่า อัน นี้โอ บี เอส ผมเปิดอยู่นะ ลูกศรขวา
Dropbox หนึ่งสามศูนย์จุด
โอ้ Dropbox ไม่ใช่ลูกศรขวาต่อ หรือลูกศรลงก็ได้นะ ลูกผมชอบลูกศรขวา
Fully Charge วงเล็บเปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์วงเล็บปิด button
โอ้ อันนี้แบตเตอรี่ชาร์จเต็มแล้ว ลูกศรขวา
Little Star ห้า จี Internet
อันนี้เน็ตบ้านผม Wi-Fi ลูกศรขวา
Speaker colon สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อันนี้ลำโพง
button
speaker ลูกศรขวา
Play Input Indicator English วงเล็บเปิด United States วงเล็บปิด button
อันนี้เปลี่ยนภาษานะ ใช้ภาษาอังกฤษอยู่ ลูกศรขวาครับ
System Clock สาม colon สิบสี่
โอ้โห
พี เอ็ม เก้า slash เจ็ด slash สองพันยี่สิบเอ็ด button
สามโมง สามโมงบอกวันที่เวลาด้วยลูกศรขวาครับ
Action Center เก้า New Notification
ยังไม่เจออีกอะ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้โชว์ไอคอนไว้บน System Tray ทั้งหมดนะครับ ลูกศรขวา
Notification Chevron button
ให้เลื่อนลูกศรขวาจนมาเจอคำนี้ notification chevron <laughs> ตาทิพย์อ่านอย่างนี้นะ no notification chevron button ผมออกเสียงตามแล้วกัน ให้ space bar ปุ๊บ
Space
แล้วคราวนี้มันจะโชว์ขึ้นมาเต็มเลย คราวนี้ลูกศรขวาไปจนเจอ NVDA ลูกศรขวาเขาก็จะวนใหม่
User Promoted Notification Area Toolbar of Studio Dropbox หนึ่งสามศูนย์จุด
นี่ครับ อ่า ลูกศรขวาเนี่ยเหมือนเดิมเลย
Fully Charge วงเล็บเปิด หนึ่งร้อยเปอร์ Little Star ห้า
ลูกศรขวา
จี In Speaker colon สิบ
ขวาอีก ขวาอีก
Play Input Indicator System Clock สามโค
ขวาอีก ขวาอีก
Action Center เก้า
ขวาอีก
Notification Overflow Overflow Notification Area Toolbar P P A T button
อ่า นี่ครับ มี พี พี เอ ตาทิพย์แล้วลูกศรขวาต่อ
Realtek H D Audio Manager button Windows Security Action Rec
Realtek ลูกศรขวาต่อ คือเขาก็จะขยายเพิ่มเติมให้เราหมดเลยนะครับ เพื่อนๆ เราก็ลูกศรขวาจนเจอ
Enda button
Enda เนี่ยครับ
Button
เอาเลยเลยลูกศรซ้ายกลับมา
Enda button
Enda หรือ NVDA ให้กดปุ่ม Enter ปุ๊บ
Enda menu
นี่นะครับ NVDA เมนูขึ้นมาแล้ว เท่านี้เองครับ เราก็จะไปตั้งค่าให้ปุ่ม Cap Lock กลับมาใช้งานได้ครับ ลูกศรลงมา
Preference sub menu P
เพราะผมสมมุติว่าเครื่องผมไม่มีปุ่ม Insert นะทำให้ผมจะต้องมาตั้งค่าปุ่ม Cap Lock ลูกศรลงมา
Tools sub menu P
อ่า ลูกศรลงมา
Help sub menu H
มาอยู่ที่ Help Sub Menu ครับ Help อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกศรลงหรือลูกศรขึ้นจนเจอ
Configuration Help sub menu H
Help Sub Menu นะครับ หลังจากนั้นลูกศรขวาเข้าไป
Check for update C
Check for Update อ่าแล้วลูกศรขึ้นครับ
Welcome dialog L
อ่า Welcome Dialog เนี่ยครับ
Con Welcome dialog L
Welcome Dialog เจอแล้วนะครับ ให้คุณหาปุ่ม Welcome Dialog ตัวเมนูนี้ครับ Enter เข้าไป
Welcome to Enda dialog Welcome to Enda Mode command for controlling Enda
อ่าเขาเขาพูดอะไรไม่สนใจนะครับ เราก็ขออนุญาต Control ให้เงียบไว้ก่อน หลังจากนั้นแท็บหนึ่งครั้งครับ เมื่อเข้าที่ Welcome Dialog ไม่ใช่ปุ่มนะ เป็นเมนู Welcome Dialog นะครับ แท็บมาหนึ่งครั้ง
Use caps lock as an Enda modifier key checkbox not check all has O
Use Cap Lock อ่า at the เอ่อ mode อะไรนะ <laughs> อีกทีหนึ่งผมชอบฟังไม่ค่อยออกทุกทีเลย ฟังอีกทีหนึ่ง
Use caps lock as an Enda modifier key checkbox focus not check all has O
อ่า use Cap Lock at NVDA Modification Key ผมเป็นอย่างนี้เลยเลย
Use caps lock as an N D modifier key check box focus not check off.
ตาทิพย์ทำให้ผมเพี้ยนนะ ก็คือพูดง่ายๆ ผมแปลเป็นไทยเลย แปลแปลอังกฤษแบบตาทิพย์อ่านเป็นไทยสไตล์ในหมอคอมก็คือใช้ปุ่ม Cap Lock ให้กลายเป็นปุ่ม NVDA Key คล้ายๆ เหมือนกับปุ่ม Insert คุณจะใช้ถ้าคุณมี Insert ก็ใช้ Insert ก็ได้ หรือถ้าคุณตั้งตรงนี้ก็ใช้ได้ทั้ง Insert และ Cap Lock กรณีเครื่องคุณมี Insert นะครับ ก็เท่ากับ NVDA Key ใช้ได้ทั้ง Cap Lock และ Insert เพียงแค่คุณเคาะ Space Bar ตรงนี้ให้
Space check.
Use Cap Lock เนี่ยให้เช็คนะครับ หลังจากนั้นแท็บไปที่ปุ่มโอเค
Start end after I show this dialog when N OK button.
อ่า ตรงที่เมื่อกี้มี Start NVDA เนี่ย ย้อนกลับไปก็ได้ย้อนกลับไป
Option Graphic show this start end after I sign check box check all has
Start NVDA after I sign in นะครับ ก็คือให้เปิด NVDA มาพร้อมกับ Windows นั่นเอง หลังจากที่เปิดเครื่องขึ้นมา sign in เข้ามาด้วย user ปุ๊บ ก็เครื่องเปิดมา NVDA ก็ทำงานอัตโนมัติเนี่ย ถ้าใครต้องการก็ Space Bar ให้เช็ค
Space space check.
อ่า ของผมเช็คอยู่แล้วเนาะ อ่า โอเคครับ แท็บต่อมา
Show this dialog when end start check box not check all has S.
แปลง่ายๆเลยอันเนี้ย show this dialog นะครับ เมื่อ NVDA เปิดไม่เอาครับ ไม่อยากให้โชว์ตรงนี้ตลอดก็ space เป็น not check นะครับผม
Space space not check.
เนี่ย space เป็น not check นะครับ อ่ะ แล้วแท็บมาที่ปุ่ม
OK button.
โอเคครับ space bar ไปยืนยันปุ๊บ
Desktop is end
คราวนี้ลองมากดปุ่ม cap lock นี่กด
Caps lock on.
ต้องกดสองทีแล้วนะ cap lock ถึงจะเป็น on กับ off
Caps lock off.
อ่า ตัวนี้ผมกด สอง ทีก็เป็น cap lock off แต่ถ้ากดปุ่ม cap lock ค้างไว้ไม่พูดครับ แล้วกดตัว N November
NVDA Menu.
นี่ NVDA Menu ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ใครที่มีปัญหาตอนนี้หาปุ่ม Insert บนโน้ตบุ๊กของคุณไม่เจอ แล้วก็กดปุ่ม Cap Lock ค้างไว้แล้ว N เนี่ยไม่สามารถเปิด NVDA Menu ได้แบบนี้
D
Cap Lock N
NVDA Menu.
อ่าก็อย่าลืมครับแก้ได้โดยวิธีแบบนี้นะครับ ไปที่ System Tray แล้วหา ไอคอน NVDA แล้วเปิด
Desktop is N
NVDA Menu ที่ System Tray นะครับผม แต่คราวนี้เวลาคุณจะกดปุ่ม Cap Lock Capital นะครับ เพื่อเปิดตัวพิมพ์ใหญ่ก็อย่าลืมกด Cap Lock สอง ที
Caps lock on.
นี่ครับ Cap Lock on กดอีก สอง ที Cap Lock
Caps lock off.
ก็จะ off นะครับ กดทีเดียวจะไม่เป็นผลใดๆนะครับผม เพราะว่า Cap Lock ตอนนี้เป็น NVDA Key เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผมก็นำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันกับผมสิริโชควรอิทธินันท์บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับผมผิดพลาดประการใดไปขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็จะนำความรู้ดีๆอย่างนี้มาฝากกันอย่างต่อเนื่องกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว